จ้งมาว่าท่านผู้ว่าจะมายืนรอที่ซุ้มประตูเดี๋ยวขอเช็คคิวผู้ว่าแป๊บนึงค่ะ
นี่ เปลี่ยนนายมาอยู่กลางถนนแล้วครับทุกคน30วันที่ 30 ของการวิ่งในโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนะครับ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 22 มิถุนายน 2568 ตลอดเส้นทางที่ผ่านมานะครับมีหลายเรื่องราวเกิดขึ้นนะครับมีหลายเรื่องราวเกิดขึ้นเดี๋ยวกลับไปบ้านก่อนเดี๋ยวผมจะนั่งเล่าให้ฟัง <laughs> จะหาเวลานั่งเล่าให้ฟังนะครับ
น้ำตาไหลพราก
ตั้งแต่วันแรกๆเลยนะครับโอ
แล้ววันนี้นะคะ ที่อุบลราชธานีท่านผู้ว่านะคะว่าที่พันตรีนะคะ
้ นะครับโอ้โหดูนะ
อดิศักดิ์น้อยสุวรรณนะคะ ก็มารอรับพี่ๆเขาที่
ตอนนี้นะครับ
เส้นชัยแต่หนูยังไม่ได้บอกพี่เขานะว่าที่เส้นชัยมีใครบ้าง
นั่นนะครับโอ้โหนะวันนี้
นะ เซอร์ไพรส์ค่ะวันนี้เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์นะที่ผ่านทุกจังหวัดที่ผ่านมาเราได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดเลยนะครับทุกจังหวัดเลยนะครับเราได้
ขอขอบพระคุณตำรวจภูธรภาค 3 นะคะ
นะครับ
สถานีตำรวจทุกสภอนะคะ ตลอดเส้นทางที่เราผ่านมานะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายของการวิ่งนะคะโชคดีมากๆนะ 30 วัน พี่ไทยบาดเจ็บอยู่แต่ไม่บาดเจ็บหนักนะคะ ก็ทำให้พี่เขาเข้าเส้นชัยได้ตามเป้าหมายที่วางไว้
สามารถนี่ครับนะ วันนี้คือ วันที่ 30 ของการวิ่งนะครับเป็นวันสุดท้ายของการวิ่งในโครงการนี้นะครับแต่โครงการนี้เรายังอยากได้ กำลังใจจากทุกท่านยังอยากเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันสร้างบ้านสุขสุดท้ายของประชาชนนะครับ
พร้อมครับบินครับตรงนี้พร้อมยังครับ
เอาวอเขาบอกพร้อม
เลยนะคะกำลังเช็คให้ค่ะ
สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดครับผมใช่ครับ แล้วครับ
วันนี้นะเป็นวันอาทิตย์ก็อาจจะดูเงียบเหงาหน่อยนิดนึงนะเพราะว่าอุบลราชธานีวันเสาร์อาทิตย์บางทีอาจจะออกไปเที่ยวต่างจังหวัดนะและห้างร้านก็ปิดในถนนเส้นหลักนะคะแต่ก็ขอบพระคุณนะคะพี่น้องชาวอุบลแล้วก็ทุกจังหวัดนะที่ได้ร่วมทำบุญกันนะคะ
ตอนนี้นะครับพี่บินเอาน้อง เปลี่ยนนายมาอยู่กลางถนนแล้วนะครับ พี่บินกำลังเอาน้องเปลี่ยนนายมาอยู่กลางถนนแล้ว เขาพร้อมวิ่งมากนะครับ ให้เขานอนเนี่ยเขานอนอ๋อใช่เปลี่ยนนายแหละครับทำไมเปลี่ยนนายตัวใหญ่ <laughs> คนนั่งลงไปด้วย หมาตัวนี้เป็นหมาจรอยู่ลำตะคอง
ไปเลยค่ะ
หมาจรอยู่ลำตะคอง
ได้มายังไงได้มายังไงพี่
หมาจร ก็ อยู่ๆเขาก็วิ่งนำขบวนวิ่งนำมาหน้าตาเฉยอะ
มาภารกิจนี้โดยเฉพาะ
มาภารกิจเนี้ยวิ่งมาจาก ลำตะคองครับวิ่งหน้าเชิดมาเลยแบบ
โอ้ ชื่ออะไร
ชื่อเขาเลยให้ชื่อว่าเปลี่ยนนาย
เปลี่ยนนาย
เปลี่ยนนายไม่รู้เขาเป็นหมา ไม่ใช่เปลี่ยนนายนะครับ ไม่รู้ใครครับ อันนี้มาขวางหน้าจออยู่เนี่ยครับ <laughs> ไม่ใช่เปลี่ยนนายนะครับ อันนี้เป็นอ๋อพี่ชายคนโตของ <laughs> บ้านบรรลือฤทธิ์ พี่ชายคนโตของบ้านบรรลือฤทธิ์ครับ อาจารย์แจ็คครับ <laughs> ไม่ใช่เปลี่ยนนายนะครับ ทุกคนอันนี้ พี่ชายคนโตของบ้านบรรลือฤทธิ์ครับ อาจารย์แจ็คอาจารย์สกาบรรลือฤทธิ์ครับ
เดินมารับเกียรตินาย
มาแล้วครับ เปลี่ยนนายจะนำหน้ามาเลยนะครับ ที่เห็นอยู่เดี๋ยวเปลี่ยนนายจะวิ่งนำหน้า แล้วก็ ผมเป็นคนแรกที่เจอเขา ผมวิ่งขับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าผมจะขับนำมาก่อนแล้วผมมาตั้งกล้อง สมมติตรงนี้เป็นร้านขายข้าวลำตะคองร้านสุดท้ายอ่ะ
ครับ
ผมก็มาตั้งกล้องอยู่เขาเดินมา เดินผ่านกล้องมาหาผมก็ไม่รู้เป็นหมามันนั่นผมก็เอามือไปนึงมันก็เล่นผมก็เลยลูบมัน
อ่า
เล่นแล้วผมก็ไม่ได้สนใจอะไรแม่ค้าก็เดินมาเนี่ยมันฉลาดนะ มันเรียกคนเข้าร้านค้าต่างๆอะไรมันฉลาด ผมก็นึกว่าเป็นหมาของร้านนั้น ผมไม่ได้นั่น
อนาคตต่อไปทำไง
เดี๋ยวเอาไปไว้บ้านสุดท้ายเลย
เออ
นี่มีเรื่องราวมากมายนะแล้ว
ถือว่าเป็น
FC เขาเป็นล้านเลย
ผู้ร่วม
ใช่ครับ แล้วในภาพอ่ะ
ผู้ร่วมเลย
วิ่งนำจากลำตะคองมา วิ่งนำหน้าแบบหน้าเชิดมาเลยอ่ะแบบคลิปแบบโอ้โห คนดูมันเป็นล้านอ่ะ มันแบบนี่มากเลยอ่ะ ผมย้อนไปให้ดูคลิปแรกๆที่เจอเขา
ได้ยัง
วิ่งออกมาจาก จุด พักรถลำตะคอง
เขา เรียกอะไรบุญสัมพันธ์ร่วมกัน
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
บุญสัมพันธ์แล้วมันเหมือนมากมันเหมือนพี่บินเลยหน้ามันเหมือนพี่บินเลย
พร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้ว
หน้าเหมือนพี่บินหมาที่หน้าเหมือนพี่บินมีเขามีอะไรเหมือนกัน
พร้อมแล้ว
ที่ไม่รู้อย่างว่าแบบนี้
หน้าเหมือนพี่บินเลย เนี่ยวิ่งของมันวิ่งนำหน้าและรู้ด้วยว่ามีคนจะทำบุญแวะเข้าไปหา แวะเข้าไปวนเวียน
ออกแล้วพี่ ออกแล้วนะครับตอนนี้
มาแล้วครับ น้องเปลี่ยนนายในภาพทุกคนนะครับ ในจอตอนนี้ทุกคนเห็นไหมครับ โอ้โหครับทุกคนสวยงามเนี่ยดูคลิปนะครับ น้องเปลี่ยนนายวิ่ง นะครับ
ไหนมาได้ค่ะ
วันอาทิตย์ที่ 22 มิถุนายน 2568 นะครับขณะนี้ในภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่นะครับ เป็น 2นะครับ วันที่ 30 ของการวิ่งครับ1 เดือนเต็ม เรากำลังจะวิ่งเข้าเส้นชัยนะครับเรากำลังจะวิ่งเข้าเส้นชัยครับทุกคน ไปครับผมขออนุญาต เก็บขาตั้งกล้องนะผมจะพาทุกคนวิ่งด้วยครับ ขออนุญาตไม่ได้วายขออภัยครับ ใน TikTok ผมไม่ได้วายขออภัยนะ เดี๋ยวนะ โอ้ย นี่ผมจะวายทุกคนเห็น ศาลหลักเมืองอุบลราชธานีครับทุกคน ผ่านศาลหลักเมืองอุบลราชธานี
ใจตกใจตกใจ มานี่ลูกมานี่ลูก เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นหมาตกใจ ครับไปมาใกล้ๆ พี่หันหน้าไปนู้นหน่อยว่าหน้ากับพี่
โอเคไม่ลุมนะครับไม่ลุมนะครับ โอ้วิ่งท่านประธานครับหมาตกใจ แต่ลงมาอยู่นี่หมดเลยเหรอ นู่นรถจอด เอาไปถึงซะละ ไม่แบกครับด้านหลังไม่แบกครับอยู่ข้างครับ
มองกันนี้ครับ1 2 3 1 2 3
เดี๋ยวนี่คืออะไรครับเดี๋ยวพี่แป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยว backdrop ถ่ายรูป ไม่ ให้ไปหาตรงนี้อ่ะ
ไปเลยกลับไปเลยกลับไปเลยกลับไปเลย ตื่นลุกไม่ตื่นลุก นายอยู่นี่ นายอยู่นี่อยู่นี่หลวงพ่ออยู่นี่ พ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่ไม่ต้องกลัวไปไหนมานี่มานี่นายมานี่ นายมานี่ถอยมาถอยมาลูกถอยมา กลัว เอาอยู่ครับเอาอยู่แล้วหายตกใจแล้วครับยืนนิ่งแล้วยืนนิ่งแล้วครับไม่ต้องห่วงนะครับ ไอ้ดอนออกมานอกเลยเขาอยู่มันจะไปเกาะ
เสื้อน้องเปียนายและเสื้อบ้านสุขสุดท้ายขอบคุณการสนับสนุนองค์การบ้านสุขสุดท้าย2ครับผม สักครู่นะครับ
ไอ้นกไอ้นกไปไหนนก
สำหรับท่านที่ มีเสื้อนะครับเสื้อโครงการบ้านสุขสุดท้ายสองนะครับเสื้อของพี่ และเสื้อของน้องเปียลายครับมีจำหน่ายนะครับกับเจ้าเดียวตัวละ400 บาทนะครับตัวละ4
เดินไปแล้ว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 
สำหรับเสื้อบอกไซส์ได้นะครับบอกไซส์ได้ครับ ซื้อไปฝากลูก ฝากหลานฝากพ่อฝากแม่ฝากพี่ฝากน้องแม่เอาบอกเป่า โอปีมาบอกแล้วเราประกาศปอนเปลี่ยนแล้ว
บรรยากาศทุกคนดูดิ
จะให้ยังไงแบบแจกกระโดดนี่โอ้ปีปลา ไปบออโยโตมามามา
สปอนเซอร์
ครับผม
เย้ สนุกสนานสนุกสนาน
ก็สัมภาษณ์เลย
สำหรับนะคะใครที่ อยากจะร่วมบริจาคนะคะหรือว่าอยากจะ ร่วมสมทบทุนก็จะมีหลายช่องทางด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็น QR code นะคะก็สามารถสแกน QR code ได้เลยหรือใครอยาก
บอกข้างบนเวทีเงียบ
สวยแบบนี้ใส่ สบายไหมคะ โอเคเดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวขออนุญาตพักเสียงเวทีแล้วก็ให้ทางสัมภาษณ์อยู่ตรงกลางต่อค่ะขออนุญาตค่ะ
ช่วยมาดิ ใบหนึ่ง แก้วพลาสติกไม่มีเลยวะ
มันออกอยู่ในโน้ตมันออกอยู่ในไลฟ์
ในนู้น
มันออกอยู่ในไลฟ์
ไม่เป็นไรครับอยู่ในไลฟ์เดี๋ยวไปดูสัมภาษณ์สดนะใน ไลฟ์ เดี๋ยวไปลงช่อง 7 เ
เติมน้ำ
ดี๋ยวไปดูพูดบนเวทีรอบครับ เนี่ยตรงเนี้ยใช่ป่ะทางนี้ป่ะ ทางนี้ป่ะทางนี้ป่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่
เมื่อกี้มีคนเอาหมามาตัวเหมือนเสียงน้ำ
วันที่ 17 ถึงวันที่ 23 วันนี้ก็ถือว่าเราสิ้นสุดลงแล้ว ผมอยากจะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคุ้มครองพวกเราวิ่งมากัน เดือนกว่าๆเราไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเราไม่เคยมีอะไร
หาน้ำ ไม่ได้ จะอยู่
ที่มันไม่ดีในของเราเลยนะครับมีแต่ว่าดี
เราเก็บแล้วแม่แอบเข้าไปคุยเพนบาร์แล้ว
ใจในวันนี้
ต้องคอยดูจับตาดูนะ ไปเข้าเลยไปลงวางเลย ไปลงวางเลย สะกิดมันสะกิดมัน เติมหน่อยเติมน้ำแข็งหน่อย น้ำเย็นชอบน้ำเย็น แต่ไม่ดีเป็นหวัดอยู่ สุรินทร์ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ดูพ่อก่อนดูพ่อก่อนเดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บเดียวแป๊บเดียว หาพ่อลูกไปหาพ่อกินน้ำ พ่อเดี๋ยวจะร่วงนะ อิ่มแล้วละแป๊ะอิ่มแล้วพอแล้ว แข็งแป๊ะแป๊ะแป๊ะแข็งแข็งดี แข็งแข็งดีแข็งแข็งเออ ชอบเลี้ยงแข็ง ชอบเลี้ยงแข็ง ชอบเลี้ยงแข็งชอบเลี้ยงแข็งผมก้อนแข็งชอบ นี่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับอุบลราชธานี ไม่ได้ยินหรอกครับเพราะว่ามันเป็น โอ้ set phone แล้ว set phone แล้วนะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรใจเย็นๆอย่าซีเรียส พ่อเขาอยู่พ่อเขาอยู่ร่วมมือ ให้เป็นนายอ่ะ เอานะครับมาอีกแล้วครับ โอเคครับนะนี่ครับแม่มาใส่ ได้ครับได้ได้ได้
ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะนายอำเภออุบลราชธานี
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งอาศัยได้เลย ด้วยครับด้วยครับเชิญเลยครับ ดาราท่านหนึ่งครับดาราท่านหนึ่ง ดาราท่านหนึ่งครับดาราท่านหนึ่ง ได้ครับใส่กระเป๋าเลยครับคุณแม่ระวังครับ
ใส่ในกระเป๋าเลย
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับ ขอขึ้นเวทีก่อนครับเดี๋ยวลงมาครับขอพาเป็นนายขึ้นเวทีแป๊บหนึ่ง คุณแม่ครับโทษทีครับนะวิ่งเข้าเส้นชัยหน้าตั้งไม่ต้องห่วงครับ ไม่เคยทำให้ผิดหวังแล้วไปลูกไป ไปขอขึ้นเวทีไปลูกไป ไปเวทีก่อนขึ้นเดี๋ยว แป๊บนึงครับเดี๋ยวมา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 เดี๋ยวแม่คุณแม่ถือไว้ก่อนเดี๋ยวมาไอ้ก็ใส่เป่าหน้าเป็นนาย เดี๋ยวเราเป็นนายไปดีครับสวัสดีครับอันนี้ใช่ไหมอ๋อครับ เนี่ยเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย ขอบคุณครับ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  แป๊ะมาเนี่ยแป๊ะเอาน้ำมา มานี่มา
สวัสดีค่ะ อุ้มอาเรียวงศ์พันนีค่ะ
เอาไปกินก่อน
บอกเลยนะคะว่าวันนี้ขอสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะผู้ใหญ่ทุกท่านที่มา
เจอของโปรดเลียน้ำแข็งไว้เลย
วันนี้ด้วยนะคะรวมไปถึงแขกผู้มีใจอันยิ่งใหญ่ทุกคนค่ะวันนี้ต้องขอกล่าว ต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศแห่งความสุข
แป๊บนึงเดี๋ยวไปรอตรงนู้นแป๊บนึง
และน้ำใจที่ไม่มีวันหมดนะคะในงานแสดงความยินดีกับ
ทางค่ะจากกรุงเทพนะคะสู่จังหวัดอุบลราชธานีระยะทางรวมกว่า
เอาเลย
600 กิโลเมตรด้วยกันค่ะ
โอ้ถือว่าเป็นระยะทางที่ไกลมากๆเลยนะทุกคนลองนึกภาพตามนะคะก้าวเท้าออกจากบ้าน
ลูกชายคุณเป็นไงครับ สุดยอดครับ
นักวิ่งไม่ได้เหรียญเหรอ
ใน บรรยากาศที่แบบ
วิ่งเขาได้เหรียญมาเนี่ย
ร้อน 39 องศา
มีเหรียญให้หน่อย
ที่ไร้ญาติค่ะ คนดูแลและมีชีวิตที่ลำบากนะคะได้มีบ้านที่เป็นบ้านที่อบอุ่นนะคะในช่วงนะคะสุขสุดท้ายของชีวิตนั่นเองค่ะ
อะไรพี่หน่อย ฮะเอาเงินมาบอก
เมื่อเรานึกภาพตามก็รู้สึก
อ่า
อุ่นใจแล้วใช่ไหมคะและวันนี้ค่ะนอกจากจะเป็นวันแห่งความสำเร็จ
เอาเงิน
ยัง เป็นหนึ่งวันแห่งการต้อน
ไม่ดู ไม่ดู ไม่คือ อ๋อ FC อ๋อ หายอยู่แล้ว
ขอบคุณบริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดมหาชนค่ะที่ให้การสนับสนุนด้วยความห่วงใยและมั่นคงค่ะ
นี่ เอาออกไปแล้วนะ อ๋อครับ
ขอขอบคุณ เบต้าเคิร์ฟที่ดูแลสุขภาพนักวิ่งมา
แม่ออนไลน์ตามมาเยอะนะครับแม่นะครับแม่ออนไลน์ตามมาเยอะ
คุณบริษัท CP Extra จำกัดมหาชนผู้ดำเนินธุรกิจแมคโครโลตัสที่ช่วยสนับสนุนทางด้านของทรัพยากรและระบบ
อ้าวแม่ใส่กระเป๋าอีกนะครับคุณแม่นะ เลยครับนะคุณแม่ใส่กระเป๋าอีก เขาบอกให้อยากให้เต็มกระเป๋าส้มนะครับเอาไปซื้ออาหารเลี้ยง สุนัขจรนะครับนี่ครับนี่เขาคือตัวแทนของสุนัขจร ค่อยขึ้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรยืนตรงนี้ไอ้เป็นนายมันไม่มีปัญหา
วิ่งได้วิ่งไป
ขอบคุณรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า EM ที่ร่วมเคียงข้างนะคะในการดูแลขบวนตลอดเส้นทางค่ะ
ขอขอบคุณเครื่องดื่มรอยัลบีที่ช่วยเติมเกลือแร่
ครับขอบคุณครับ
ให้กับร่างกาย
นะครับอันนี้
ไลท์เทรดดิ้งจำกัดนะคะจำหน่ายสินค้า
ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไป
ไม่ว่าจะเป็นไฟฉายไฟคาดหัวโคมไฟตะเกียงโซลาร์เซลล์ไฟเดินไฟฉายเดินป่านะคะไฟฉายมือถือพัดลมไฟฉายหลอดไฟ LED ไม้ช็อตยุงค่ะปลั๊กไฟ พัดลมไฟฉายหลอดไฟ LED ไม้ช็อตยุงค่ะปลั๊กไฟที่ได้รับมาตรฐานมอกด้วย
เร็วอะไรเขาอาจจะ
คุณค่ะแต่ตลอด
ไปเลยมันยุบไป แล้วก็ดูหัก
เขตนะคะที่ร่วมดูแลพวกเราตลอดการเดินทางค่ะ
นอนจนกระดูก ติดเองไม่มีใครเอาไปรักษาใช่ป่ะ หมอบอกว่าเขาล้มหนักแล้วเขาก็ ตอนนี้กระดูกแล้ว
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณสำหรับทีมและเครื่องเสียงอลังการแบบนี้นะคะ
แต่ไม่เข้าที่
จากร้อยตำรวจโทดรณัฐนงนุชนะคะประธานมูลนิธิ
เดี๋ ยวรอเขาเรียกเอามา
Miracle of Life และประธานสภาสังคมสงเคราะห์ของประเทศไทยและพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ
เปลี่ยนนายน้องจะกลับแล้วนะ